สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP ค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 12.97 กิโลนะคะคิดเป็นกิโลกรัมละ 280 บาท ราคาถุงนี้อยู่ที่ 3,631 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 20-25 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 145 บาทค่ะ
ลูกค้ารอก่อน <laughs> รอสักครู่นะคะ
อะไร รอสักครู่ ขณะนี้เราทำการเปิดกระสอบประมาณสัก1
โอ้
ชั่วโมงนะคะ
เรียบร้อยไปแล้วค่ะเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยไป ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตแบรนด์กีฬาของเรานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ ลูกค้าจ๋าราคาย่อมเยาวจับต้องได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้
โอ้ย โอ้ย
3,631 บาท โอเคปิดไลฟ์เพียงเท่านี้
โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าค่ะขออภัยด้วย
อ่ะ มาดูกันป้าสี
ค่ะ
ตัวแรกก็แบรนด์มาเลยจ้า ขอสีแดงได้ไหม
หลังจากที่
ใช้เวลาเปิดไปประมาณ 10 นาที
<laughs> ครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
อ่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าตัวแรกก็มาด้วย Adidas ค่ะ
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยได้ Adidas มาเหมือนกันค่ะพี่นางค่ะ
จ้า ปาด
สวยๆเลย
ลูกค้าสวยอ่ะ
สวยเลยลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอัปประชันกันสองตัวประชันกันลูกค้าจ๋าสีแดงกับสีน้ำเงินลูกค้าจ๋า
ประชัน อีกแล้วค่ะพี่นางค่ะ
ยังไงคะ
Adidas อีกสิคะ
อีกแล้วค่ะ
แต่ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าล่มหน่อย
จ้า
ตัวนี้เป็นผ้าล่มหน่อยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตแบรนด์กีฬานะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์กีฬาที่ว่านี้ก็คือมีคละมา อาจจะเป็น Adidas Nike Puma Fila นะคะก็คือมีคละเคล้ามา
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขาก็มีติดมานะคะ
ใช่ อีกสักแบรนด์ค่ะพี่นางค่ะ
ยังไงคะ
รีบอกก็มาค่ะรีบอกก็มานะอุ๊ยพี่นางดูสีก่อน
ปาด ก็มา อุ้ยสวย
สวยมากน่ารักเลยน่ารักเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะเป็น่ผ้าล่มนะคะตัวนี้
ปาด ใช ค่ะลูกค้าอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมาเป็นชุด
มาเป็นชุดเลย
เอาทำไมเท่จังเลย
ให้ดูแบรนด์ก่อนตัวนี้ Adidas นะคะลูกค้าจ๋า
Adidas ด้วย อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ยเข้ามาเป็นชุดลูกค้า
สวยเลยค่ะพี่นางค่ะ
อุ้ยสวยนะ
ไปขายเท่าไหร่ดีเซตนี้
700-800ก็ได้เด้
ได้นะได้นะลูกค้าค่ะ
แล้วยิ่งเป็นแบรนด์กีฬา Adidas ด้วยลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นปักนะ
ค่ะ
ลูกค้า ต้นทุนของเขา 145 บาท
อ่า
ลูกค้าจ๋าแต่มาเป็นชุดแบบนี้สวยอ่ะ
คุ้มมากคุ้มมากต้นทุน145
ใช่ค่ะ
บาทนะคะอ่ะอีกสักแบรนด์
ค่ะ
Nike
ปาด
Nike ก็มานะคะลูกค้าค่ะอาจจะเป็นผ้าวอร์มนะคะ
มาค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ หมวดนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุน 145 บาทเท่านั้น ตกต้นทุนต่อตัว 145 บาท แต่ว่าได้แบรนด์ทุกตัวนะ
ใช่แล้ว
มีทั้งแบรนด์แบบที่เรารู้จักแล้วก็แบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าใช่แล้วนะคะแต่คุ้มมากต้นทุน 145 บาทเท่านั้นนะคะลูก่ค้าค่ะ
คุ้มค่ะ ใช ค่ะ
ไปทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะ300
จ้ะ
up ได้
ได้ค่ะ
400 ได้500 ได้นะคะลูกค้าค่ะเพราะตามช็อปมือหนึ่งจริงๆโอ้หลักพัน
ได้ค่ะ ใช่แล้ว
หลักพัน up พันสองพันสามพันมีหมดนะคะทุกราคานะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่อยู่ในนี้ค่ะ หลักร้อยเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนอยู่ในนี้หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้หรือใครที่แบบว่ามีทุนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเวลาซื้อเสื้อผ้าแต่ละทีเข้าห้างแต่ละทีก็หมดประมาณ 5-6 พัน
อ่า
ลูกค้าจ๋าซื้อถุงนี้แพ็คนี้ไปใส่ด้วยกันภายในครอบครัว
ใช่แล้ว
3,631 บาท
อ่า3,000เนี่ยเหรอคะพี่นางคะ
3,000 เท่านั้นลูกค้าจ๋า 3,631 บาทสำหรับถุงนี้นะคะ
โอ้โห อ่าหนูเชื่อว่าถ้ากำเงิน3,000ขึ้นช็อปแล้วก็ได้ไม่เกิน2ตัวถึง3ตัวค่ะพี่นางค่ะแต่แพ็คนี้ได้กี่ตัวคะพี่นางคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณ 20 ถึง 25 ตัว
โอ้โห คุ้มมากคุ้มมากลูกค้าค่ะ
สุดคุ้มมาก ใช่แล้วค่ะ
หารกันก็ได้นะพี่นาง
ได้เลย
หารกันกับเพื่อนร่วมงานก็ได้กับเพื่อนๆก็ได้หรือครอบครัวก็ได้นะคะลูกค้าค่ะได้เลยนะ
ได้นะคะ ก็ได้ นะคะใช่แล้วนะอุ้ยแต่คุ้มจริงๆนะลูกค้า
ค่ะ
ต้นทุนหลักร้อยเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วเป็นมือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอค่ะ
ใช่แล้ว อ่าและเรื่องแบรนด์นะคะลูกค้าค่ะจะแท้หรือปลอมนะคะขึ้นอยู่กับทางต่างประเทศที่เขาแพ็คมาด้วยนะคะลู่กค้าค่ะเราไม่ได้การันตีนะตัวนี้นะ
ค่ะ จ้ะ ใช ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วอุ้ยเหมือนเราจะใจดีรีวิวทุกตัว
อ่ะ ทุกตัวกันเลยทีเดียวอ่ะ
นะคะลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าดูตั้งแต่เปิดกระสอบจนถึงท้ายคลิปนะคะลูกค้าสามารถนับตามได้
ค่ะ ใช่แล
ว่าถุง้นี้ได้กี่ตัวนะคะ
ว
แต่เราประมาณการที่ 20-25 ตัวนะคะ
ค่ะอุ้ยสวยๆเลย
อุ้ยสวยจริงนะ
สวยๆอุ้ยพี่นางสองตัวสุดท้ายเราใจดีอีกแล้วใจดีอีกแล้วอ่ะตัวสุดท้ายก็ยังเป็น
ยังไงคะ ค่ะ จ้ะ
Reebok
อุ้ย
Reebok นะคะลูกค้าค่ะ
ตัวสุดท้ายก็ยังเป็น Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยตัวนี้สีแดง
ค่ะ อ่ะ นะคะอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
ป๊า ด อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราก็รีวิวให้เห็นทุกตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นแจ็คเก็ตแบรนด์กีฬาของเรานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ ถุงนี้แพ็คนี้น้ำหนักอยู่ที่ 12.97 กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ 280 บาท ราคาถุงนี้อยู่ที่ 3,631 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการ 20-25 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 145 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือเข้ามาที่บริษัทได้เลยค่ะ บัคเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ